กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับทำให้เกิดมะเร็งได้หรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งนะฮะของการเกิดมะเร็งนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้กลับมาอยู่ใน Channel SURGIDOC นะครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาให้ความรู้ ทุกคนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว กรดไหลย้อนนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อจะได้มาบอกให้กับเพื่อนๆทุกคนให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ 5 สิ่งที่ต้องรู้นะครับเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มหัวข้อแรกกันเลยฮะข้อแรกนะฮะต้องมาเข้าใจกันก่อนว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่ายังมีหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะสับสนอยู่นะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าโรคกรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะฮะมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวบางคนก็จะคิดว่าทั้งกรดไหลย้อนหรือว่าโรคกระเพาะเนี่ยก็จะเป็นโรคเดียวกันจริงๆอาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมีการเรามีการจำแนกโรคนะฮะแบ่งแยกโรคกันอย่างชัดเจนทีนี้เรามาดูกันว่ากรดไหลย้อนจริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ กรดไหลย้อนจริงมันก็เป็นภาวะที่สารที่อยู่ในตัวกระเพาะอาหารของเรานะฮะก็คือพวกน้ำย่อยอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้เล็กเนี่ยมันมีการย้อนกลับขึ้นมานะฮะย้อนกลับขึ้นมาไหนๆก็ย้อนกลับขึ้นมาจากที่อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับมันก็มีการย้อนกลับขึ้นมาในหลอดอาหารนะครับจนทำให้เกิดอาการต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าโรคกรดไหลย้อนนะฮะ นี่ข้อแรกนะฮะข้อที่2นะฮะอาการของกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับมันก็จะมีความพิเศษแล้วก็จะมีลักษณะที่จำเพาะไม่เหมือนกับตัวโรคกระเพาะหรือว่าอาการปวดท้องส่วนอื่นๆนะฮะสำหรับตัวกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับอาการส่วนใหญ่ที่คนไข้จะมาโรงพยาบาลเนี่ยนะครับหรือว่าอาการส่วนใหญ่ที่คนไข้มีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาวะรู้สึกว่าเหมือนมีแสบร้อนนะฮะอยู่ตรงบริเวณกลางอกหรือว่าตรงบริเวณลิ้นปี่นะฮะอาจจะมีการแสบร้อนจากตรงลิ้นปี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาจนถึงกลางหน้าอกเลยนะครับอันที่2เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวอาการเรอเปรี้ยวนะครับก็คือตัวสารน้ำย่อยอะไรต่างๆที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับมันก็มีการย้อนกลับขึ้นมานะครับไอ้น้ำย่อยต่างๆที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะเหมือนกลิ่นที่มีความจำเพาะนะฮะแล้วก็ตัวน้ำย่อยต่างๆที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อมันขึ้นมาจนถึงหลอดอาหารเลยขึ้นมาจนถึงบริเวณแถวบริเวณลำคอเนี่ยนะฮะคนไข้ก็จะมีการแสบคอแล้วก็จะรู้สึกเหมือนว่าเราเรอออกมาแล้วเรอเนี่ยมันก็จะมีเป็นเรอแบบขมๆเปรี้ยวๆแสบๆคออันนี้เราเรียกว่าเรอเปรี้ยวนี่อาจจะเป็นอาการหนึ่งของพวกกรดไหลย้อนฮะสำหรับอาการอื่นๆนะฮะที่เจอได้ในโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับก็คือบางคนเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับซึ่งอาการเจ็บหน้าอกที่ว่าเนี่ย ต้องระวังให้ดีว่าบางทีมันเป็นอาการเจ็บหน้าอกจากเรื่องของตัวโรคหัวใจหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็จะมีความที่เหมือนแล้วก็มีความที่แตกต่างกันอยู่นะฮะเพราะว่าอาการเจ็บหน้าอกที่เกิดจากตัวโรคหัวใจเนี่ยนะครับก็มันจะมีอาการปวดที่รู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆนะครับแน่นๆอยู่ตรงบริเวณกลางอกนะฮะมีอาการร้าวไปที่บริเวณไหล่มีอาการร้าวไปที่บริเวณกรามนะฮะมีเหงื่อแตกใจสั่นอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็รู้สึกหนักๆแน่นๆเหมือนมีอะไรมากดมาทับนะครับประกอบกับคนไข้จะมีโรคประจำตัวที่เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันหัวใจซึ่งอันนี้อาจจะเป็นลักษณะอาการเจ็บหน้าอกที่ต้องระวังว่ามันเป็นจากโรคทางหัวใจหรือเปล่านะครับแต่ว่าอาการเจ็บหน้าอกที่เป็นจากตัวกรดไหลย้อนเนี่ยนะฮะมันมีความแตกต่างกันก็จะมีลักษณะอย่างที่เมื่อกี้ที่ผมได้บอกไปก็คือบางทีก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกแบบว่าแสบๆร้อนๆนะฮะอยู่ตรงบริเวณกลางอกนะครับบางทีก็มีให้ความรู้สึกเหมือนจุกๆแน่นๆอยู่ตรงลิ้นปี่เนื่องจากมีที่มันมีแก๊สอยู่ในกระเพาะอาหารค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ ร่วมกับประวัติก็คือคนไข้อาจจะกินข้าวไม่เป็นเวลานะครับหรือว่ากินอาหารที่กระตุ้นทำให้มันเป็นกรดไหลย้อนมากขึ้นเช่นอาจจะดื่มชากาแฟหรือว่ากินของที่เผ็ดจัดรสจัดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่อาการอื่นๆนะครับที่เราเจอได้นะครับก็คืออาการไอเรื้อรังนะเหลือเชื่อใช่ไหมครับว่า อาการไอเรื้อรังเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับกรดไหลย้อนนะฮะซึ่งเขาก็มีความเชื่อกันว่าอาการไอเรื้อรังของไข้เนี่ยนะครับกระบวนการไอเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่ตัวกรดไหลย้อนเนี่ยนะฮะมันมีการไหลย้อนกลับขึ้นมาแถวๆบริเวณกล่องเสียงนะฮะซึ่งพอมันไปกระตุ้นหรือถ้ามันมีการอักเสบแถวๆบริเวณกล่องเสียงหรือบริเวณลำคอตรงนี้นะครับมันก็จะกระตุ้นให้คนไข้เนี่ยมีอาการไอนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วบางคนไอเรื้อรังอย่าไปโทษนะฮะว่าเอ๊ะเขาเป็นวัณโรคหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าต้องไปดูให้ดีจริงๆแล้วเขาเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่านะครับอาการถัดมาเนี่ยก็คือเป็นอาการในกลุ่มของ ปอดอักเสบติดเชื้อนะฮะปอดอักเสบติดเชื้อนี่เกิดจากกรดไหลย้อนได้ยังไงนะครับซึ่งบางทีเขาก็บอกว่ามันเป็นจากตัวกรดไหลย้อนนะฮะที่มันอาจจะมีการย้อนกลับขึ้นมาจนถึงบริเวณลำคอแล้วว่าตัวคนไข้เองอาจจะมีอาการสำลักนะฮะเข้าไปพอมันมีการสำลักเข้าไปเนี่ยพวกสารเคมีหรือว่าสารคัดหลั่งหรือว่าน้ำย่อยต่างๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่มันจะเข้าไปในตำแหน่งของหลอดลมนะฮะซึ่งมันก็จะทำให้มีอาการของหลอดลมอักเสบหรือว่ามีอาการปอดอักเสบติดเชื้อตามมาได้นะครับทีนี้มันก็อาจจะมีอาการที่เราสามารถพบได้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนเพราะมันมักจะเป็นของที่มาคู่ๆกันก็คือในกลุ่มที่คนไข้เป็นกรดไหลย้อนก็มักจะมีอาการของกลุ่มที่เป็นโรคกระเพาะนะฮะก็ไม่ได้แตกต่างซะทีเดียวนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีอาการที่มันก็มีความจำเพาะเจาะจงอยู่บ้างเล็กน้อยเช่นคนไข้จะมีอาการรู้สึกว่ากินแล้วมันอาจจะมีอาการจุกแน่นลิ้นปี่นะฮะอาการจุกแน่นลิ้นปี่หรือว่าแสบร้อนอยู่ตรงตำแหน่งของบริเวณลิ้นปี่แล้วก็ รู้สึกว่ากินอะไรก็อิ่มง่ายอิ่มเร็วอะไรเงี้ยท้องอืดอันนี้ก็อาจจะระวังว่าอาจจะเป็นอาการของพวกกรดไหลย้อนแล้วก็ที่มีปัญหาเรื่องตัวโรคกระเพาะอาหารร่วมด้วยก็ได้นะครับทีนี้เรามาถึงสิ่งที่ต้องรู้อย่างที่3ก็คือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยนะครับทำให้เกิดมะเร็งได้หรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งนะฮะของการเกิดมะเร็งนะฮะมะเร็งที่ไหนนะฮะต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบเป็นกรดไหลย้อนแล้วบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มะเร็งมดลูกไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วตัวกรดไหลย้อนที่ว่าเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมะเร็งในเฉพาะบริเวณตำแหน่งที่กรดไหลย้อนมันมีการรบกวนนะฮะตำแหน่งไหนละฮะที่จะเป็นก็คือตั้งแต่มะเร็งหลอดอาหารนะฮะอันนี้พบได้บ่อยมากนะครับหรือว่ามะเร็งกระเพาะอาหารส่วนต้นเลยนะที่ติดกับตรงบริเวณหลอดอาหารตรงนั้นทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันทำให้เกิดมะเร็งได้ยังไงนะครับเพราะว่าเวลาที่ตัวกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับมันมีการไหลย้อนผ่านเข้าไปในตำแหน่งของหลอดอาหารเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเยื่อบุของหลอดอาหารกับเยื่อบุในกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วการทนต่อแรงกัดกร่อนของตัวกรดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นหลอดอาหารเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันก็ทนต่อแรงกัดกร่อนของตัวกรดเนี่ยได้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแล้วการที่มันมีกรดไหลย้อนกลับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับเข้าไปทำลายเซลล์อยู่ตรงบริเวณเยื่อบุของตัวหลอดอาหารคืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเซลล์ในร่างกายเนี่ยนะมันมีการถูกทำลายไปหรือว่ามีการบาดเจ็บเนี่ยร่างกายมันก็จะมีการ generate สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็บางครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะสร้างเซลล์ที่เป็นเซลล์ปกตินะฮะแต่ว่าโอกาสนะฮะที่มันจะสร้างเซลล์ที่ผิดปกติหรือว่าเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็มีนะฮะบางส่วนเนี่ยพอมันกลายเป็นเซลล์มะเร็งร่างกาย detect ได้ถ้ามันกำจัดได้ทันนะครับมันก็จบไปนะครับก็ไม่เป็นมะเร็งแต่ว่าเมื่อ มันกำจัดไม่ได้หรือปริมาณที่มันมากเกินไปแล้วเนี่ยนะฮะมีเซลล์มะเร็งที่มันมากเกินไปเนี่ยนะครับก็สุดท้ายแล้วก็จะกลายพัฒนากลายไปเป็นมะเร็งในที่สุดเพราะฉะนั้นมะเร็งตำแหน่งที่เราพบบ่อยที่สุดนะครับในคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับที่มีความสัมพันธ์กันจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของตัวมะเร็งหลอดอาหาร นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว กรดไหลย้อนนะฮะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆนะครับไม่ได้รักษาไม่ได้ปรับพฤติกรรมไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีเนี่ยนะครับมีโอกาสนะฮะที่จะกลายเป็นมะเร็งได้นะครับทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่ต้องรู้นะฮะอย่างที่4สำหรับเรื่องตัวกรดไหลย้อนก็คือว่าในกลุ่มคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องส่องกล้องทางเดินอาหารทุกคนหรือเปล่านะฮะคำตอบคือไม่จำเป็นนะฮะเราจะสงวนไว้นะครับสำหรับ ในกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงเมื่อไหร่ล่ะที่เราถึงจะบอกว่ากลุ่มคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยแบบมีความเสี่ยงและอันตรายและต้องรีบมาส่องกล้องนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยหนึ่งก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีประวัตินะฮะเรื่องของเลือดออกในทางเดินอาหารนะฮะคนไข้ที่มีประวัติเรื่องของตัวเลือดออกในทางเดินอาหารเนี่ยจะมีอาการอะไรได้บ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว อ้วกอาเจียนเป็นเลือดนะฮะหรือว่ามีถ่ายเป็นเลือดหรือว่ามีถ่ายดำพวกนี้เนี่ยก็เป็นอาการที่บ่งบอกว่าน่าจะมีเรื่องของเลือดออกในทางเดินอาหารนะครับอันที่2เนี่ยก็คือคนไข้ที่มีประวัติเรื่องของกลืนติดกลืนลำบากนะฮะเพราะว่า การกลืนติดกลืนลำบากเนี่ยมันมีการบ่งบอกแล้วว่าอาจจะมีก้อนหรืออาจจะมีเนื้องอกอะไรที่ไปอุดอยู่แถวบริเวณหลอดอาหารหรือเปล่าทำให้คนไข้รู้สึกว่ามันกลืนติดหรือว่ากลืนลำบากอันที่3เนี่ยก็คือคนไข้ที่มีประวัติอ้วกอาเจียนนะฮะตลอดเวลาหรือว่าวันหนึ่งอ้วกเป็น10 10รอบเลยเพราะว่าพวกนี้อาจจะมีความเสี่ยงที่มันจะมีเนื้องอกหรือมีก้อนอะไรไปอุดอยู่แถวบริเวณหลอดอาหารนะฮะซึ่งทำให้ตัวคนไข้เนี่ยมีอาการอ้วกอาเจียนหลังจากที่ทานอาหารเข้าไปมันก็ท้นออกมาแล้วก็อาเจียนอยู่เรื่อยๆไม่หยุดนะครับอันที่4เนี่ยก็คือคนไข้ที่มีประวัติน้ำหนักลดโดยไม่ตั้งใจคำว่าน้ำหนักลดโดยไม่ตั้งใจหมายความว่าไม่ได้ตั้งใจจะลดน้ำหนักนะฮะแต่อยู่ดีมันผอมเองอ่ะอยู่ดีน้ำหนักก็หายไป5โลอยู่ดีน้ำหนักก็หายไป10โลภายในระยะเวลาแค่ 1-2 เดือนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะครับอย่างที่5เนี่ยก็คือคนไข้ที่มีประวัติคนในครอบครัวนะฮะโดยเฉพาะ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าลูกอะไรเงี้ยเป็นมะเร็งหลอดอาหารหรือมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยเพราะว่าในกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงทางด้านพันธุกรรมนะครับในการที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารหรือมะเร็งหลอดอาหารเนี่ยได้มากกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีอาการหรือว่ามีความเสี่ยงตรงนี้อาจจะต้องมาส่องกล้องก่อนนะครับอันที่6เนี่ยก็คือคนไข้ที่มีภาวะซีดนะฮะซึ่งคนไข้ที่มีภาวะซีดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอาการซีดของคนไข้หรือภาวะซีดของคนไข้เนี่ยมันมีภาวะซีดจากสาเหตุอะไรนะฮะเพราะว่าบางคนอาจจะซีดจากทาลัสซีเมียเป็น G6PD หรือเป็นโรคอื่นก็ได้หรือบางทีอาจจะซีดจากเรื่องของเลือดออกในทางเดินอาหารก็ได้ซึ่งการที่คนไข้มีเลือดออกในทางเดินอาหารเนี่ยแปลว่ามันอาจจะมีแผลอยู่ในกระเพาะหรือว่าในหลอดอาหารซึ่งแผลที่ว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นแผลที่เกิดจากตัวเนื้องอกหรือว่าเนื้อมะเร็งที่มันกัดกินเข้าไปอยู่ในแถวบริเวณเยื่อบุต่างๆแล้วก็แตกมาเป็นแผลก็ได้นะครับซึ่งอาการดังกล่าวข้างต้นนะฮะที่เมื่อกี้ผมได้บอกไปเนี่ยถือว่าเป็นอาการเตือนภาษาแพทย์เราเรียกว่า alarm symptom นะฮะซึ่งอาการเตือนดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เป็นอาการเตือนที่ต้องระวังเรื่องของตัวมะเร็งนั่นเองนะครับทีนี้นอกเหนือจากอาการเตือนดังกล่าวเนี่ยนะที่คนไข้มีแล้วเราจะต้องเอาคนไข้เนี่ยมาส่องกล้องแล้วเนี่ยมันยังมีเงื่อนไขอื่นๆที่เราจะเอาคนไข้มาส่องกล้องอีกนะฮะก็คือคนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยนะฮะเป็นโรคกรดไหลย้อนแต่ว่ารักษาด้วยยาแล้วยังไม่ดีขึ้นนะฮะถ้ารักษาด้วยยาแล้วยังไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะถ้าเราประเมินแล้ว 2-3 เดือนแล้วยังไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องมาส่องกล้องดูนะฮะว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านี่ก็เป็นเงื่อนไขนะฮะที่แพทย์จะใช้ในการพิจารณานะครับว่าเราจะเอาคนไข้กรดไหลย้อนเนี่ยมาส่องกล้องหรือเปล่านั่นเองนะครับผมทีนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายนะฮะข้อที่5นะครับเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนที่ต้องรู้นะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลรักษานะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับแพทย์เนี่ยก็จะหลังจากที่วินิจฉัยไปแล้วว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับเราก็จะมีการดูแลรักษาก็คือ1เราจะให้คำแนะนำก่อนในเรื่องของการดูแลตัวเองนะฮะว่าจะมีสิ่งที่ต้องทำหรือว่าห้ามทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะสรุปโดยละเอียดมาในคลิปต่อๆไปนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามารู้ในเรื่องของข้อปฏิบัติคร่าวๆก่อนนะฮะเช่นเราก็จะให้คนไข้หลีกเลี่ยงพวกอาหารเผ็ดจัดรสจัดนะครับหรือว่า หลีกเลี่ยงเรื่องของตัวอาหารที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนนะครับเช่นพวกชากาแฟหรือว่าน้ำอัดลมหลีกเลี่ยงการกินอาหารก่อนเข้านอนอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงนะฮะหรือว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงนะครับการกินอาหารที่ไม่เป็นเวลานั่นเองนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงนะแต่สิ่งที่ควรทำก็คือเราก็จะแนะนำนะฮะว่า1ก็คือควรที่ต้องเลิกงดการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มเหล้านะฮะเพราะว่ามันกระตุ้นทำให้กรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นได้นะครับอีกคำแนะนำหนึ่งก็คือควรจะต้องลดน้ำหนักนะครับเพราะว่า คนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะอ้วนนะฮะก็จะมีความเสี่ยงนะฮะของการที่จะเป็นโรคกรดไหลย้อนได้นั่นเองนะฮะสิ่งที่จะต้องควรทำอีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะต้องมีการออกกำลังกายนะฮะพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่ามีการปรับสมดุลของร่างกายต่างๆให้ดีขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำอย่างคร่าวๆนะฮะที่เรามักจะแนะนำให้กับคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับให้เขาได้มีข้อมูลตรงนี้แล้วก็ใช้ในการปรับพฤติกรรมต่อไปนะครับถัดมาก็คือเรื่องของตัวยานะฮะยาเนี่ยแน่นอนนะฮะเมื่อคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยส่วนใหญ่แพทย์จะต้องมีการให้ยานะฮะยาที่ให้เนี่ยก็จะเป็นยาลดกรดนะฮะตามชื่อโรคเลยนะฮะเพราะว่าเราเป็นโรคกรดไหลย้อนนะฮะกรดมันอาจจะเยอะมากเกินไปแล้วก็จะใช้ลักษณะของการให้ยานะฮะเพื่อลดปริมาณของกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยให้มันลดลงนะฮะเพื่อที่จะทำให้อาการตัวกรดไหลย้อนเนี่ยมันเป็นน้อยลงหรือว่าอาการมันหายไปนั่นเองนะฮะซึ่งการปรับยาหรือการอะไรก็อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์นะฮะว่าจะมีการปรับยาเพิ่มยาลดขนาดยาหรือว่าจะหยุดยาเมื่อไหร่นะฮะการรักษาถัดมานะฮะก็คือการผ่าตัดนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคกรดไหลย้อนจริงๆเนี่ยนะครับปัจจุบันมันมีที่ใช้ค่อนข้างน้อยลงนะฮะเพราะว่ายาลดกรดของเราเนี่ยนะครับในปัจจุบันที่มีอยู่มันดีมากๆนะฮะเลยก็เลยทำให้การผ่าตัดต่างๆเนี่ยมันบทบาทมันก็น้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบทบาทของการรักษานะฮะด้วยการผ่าตัดเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับมันก็จะสงวนไว้ในกลุ่มคนไข้ที่1คนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วรักษาด้วยยายังไม่ดีขึ้นนะครับ2คือคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนแต่ว่าไม่สามารถกินยาลดกรดได้นะฮะเช่นอาจจะมีผลข้างเคียงนะฮะของตัวยา side effect ของตัวยาที่รับไม่ได้หรือว่ากินแล้วมีการแพ้ยานะครับอันที่3เนี่ยก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะกรดไหลย้อนนะฮะหรือเป็นกรดไหลย้อนร่วมกับมีไส้เลื่อนแถวๆบริเวณหูรูดแถวๆบริเวณกระเพาะอาหารที่มีขนาดใหญ่ๆและมีอาการอันนี้อาจจะต้องมาผ่าตัดนะครับเพื่อทำการรักษานะฮะอันที่4ก็คือในกลุ่มคนไข้ที่อาจจะมีโรคอื่นร่วมด้วยที่จะต้องได้รับการผ่าตัดนะครับแถวๆบริเวณหลอดอาหารหรือว่าตรงกระเพาะอาหารนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อบ่งชี้นะครับสำหรับการผ่าตัดนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ5สิ่งที่ต้องรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตัวโรคกรดไหลย้อนนะครับหวังว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับก็คลิปนี้เปิดฟังที่ไหนก็ได้นะครับจะเปิดฟังที่บ้านขณะออกกำลังกายหรือว่า ขณะขับรถไปทำงานอะไรเงี้ยก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับคลิปหน้านะฮะก็อาจจะมาพูดในเรื่องของ พฤติกรรมนะครับที่ควรทำหรือว่าควรหลีกเลี่ยงนะฮะเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับให้กับผู้ฟังทุกคนก็สำหรับใครนะฮะที่ ชอบนะครับในคลิปนี้นะฮะแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Channel SURGIDOC นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอลาทุกคนไปณตรงนี้นะครับผมขอบคุณครับ